สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว สามประสาน อาจารย์ปู <laughs> หลังจากโมดิฟายระบบไฮดรอลิกปรับจูนปรับแต่งกันยกใหญ่ตอนนี้ก็ กำลังช่วยกันนะครับ ช่วยกัน ขุด บ่อ ลูกนี้ให้เสร็จ ก่อนพายุฝนลูกใหม่จะเข้ามา โอ้น่าสงสารเครื่องจักร แล้วก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับ ที่ยังลุยต่อได้ โคโมสุ PC รุ่น 6 แล้วก็ Cat E 200B คันสีฟ้าแล้วก็ อีกคันคือติว ดำ Cat E 200นี่2ตัวครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจนะครับเร่งรีบก่อนที่พายุลูกใหม่จะเข้ามา บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นร่มรื่นดีมากครับ อยู่กลางทุ่งนา ห่างออกจากนี้ไปประมาณสัก500 เมตรก็เป็นแม่น้ำชีแล้วล่ะครับ ให้ชมบรรยากาศ เสียงลมนิดนึงครับ ตามนโยบายนะครับ งบประมาณ จากภาครัฐส่งมาให้ทำการขุดลอกบึงเก็บน้ำไว้ให้ เกษตรกรได้มีน้ำใช้กัน ในช่วงฤดูแล้ง สามประสานจากหลับไหลมานานนะครับตอนนี้ถูกปลุก ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา โดย ทีมงานช่างค่ายสอสังหาร <laughs> อาจารย์ปู่ครับ ช่างแก่ๆก็เจอแต่รถรุ่นเก่าๆ ไปกันได้ ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยรับชม ขอบคุณนะครับที่ช่วยติดตาม สวัสดีครับ